สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel อ้อมรอบโลกนะคะ กลับมาอีกแล้วหลังจากหายไปหลายปี
ทำไมต้องโรคเลย
หนูโรคเหรอ พูดผิดเหรอ พูดเป็น เอาใหม่ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel อ้อมรอบโลกนะคะ วันนี้อ้อมอยู่ที่จังหวัดพังงาค่ะ
ยังไม่เจอคนไทยเลย ไกด์แนะนำเต่ามาพอดี แต่ตอนนี้เรากำลังจะลงไม่รู้จะเจอเต่าไหม
เป็นจุดไฮไลท์ของที่เกาะปันหยีเลยคือ
ฝนตกแล้ว ไปไหนไม่ได้ฝนตกแบบมันคือพายุที่มองไม่เห็นเขาที่ไหนเลย โอ้โห
นานแล้วนะคะที่ไม่ได้ทำคลิปนี้ก็คือไม่มีเวลานั่นเองตอนนี้เริ่มมีเวลาแล้ว แต่ไม่รู้จะได้ลงคลิปไหมไม่รู้จะทำทันหรือเปล่า วันนี้อ้อมมีplan 3 วัน 2 คืนที่จะเที่ยวที่จังหวัดพังงานะคะ เริ่มจากอ้อมเดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ ก็บินลงมาที่สนามบินภูเก็ตเนาะแล้วก็เช่ารถคันนี้ใช้รถเจ้าเดิมกับที่ไปเกาะพีพีคราวก่อน แต่ว่ารอบนี้ใช้ Honda City ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยซึ่งระหว่างทางที่จะผ่านสะพานสารสินนะคะ
ขับต่อไป
ก็เจอกับเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าก็น่าจะเป็นคอนเทนต์ได้ เพราะว่าน้ำทะเลคลื่นซัดขึ้นมาบนถนนกันเลยทีเดียว
บาส
ตายเถอะโรบิน
นี่คือคลื่น อ๋อ ก็คือที่รถติดคืออันนี้
อ๋อไม่สรุปไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่สาเหตุเนื่องจากคลื่นแรงซัดขึ้นมาถึงถนน จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้ว
แล้วอ้อมแผนว่าจะไปเที่ยวหมู่เกาะสิมิลันก็คือต้องซื้อทริป one day นะคะ ไปในวันพรุ่งนี้ แล้วจะได้ไปไหมลุ้นกันอีกทีแต่ตอนนี้เรากำลังเดินทางก็อยู่ในจังหวัดพังงานะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่แรกกัน เพราะว่าเมื่อกี้ไปหาดนาใต้แล้วก็รู้สึกเฉยๆ ก็เลยยังไม่ได้เริ่มทริปนั่นเอง ดูเมฆก้อนนั้นสิเราจะได้วิวสวยๆใช่ไหมนะ
ถึงที่หมายกันแล้วค่ะ แต่ว่า ฝนตกทำอะไรไม่ได้เลย รออีกสักหน่อยแล้วกันว่าจะได้ลงไหมระหว่างทางก็คือแบบว่าฝนตกฝนตก
Okay.
เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ไม่ตก งง สุดท้ายนะคะก็ลงมาท่ามกลางสายฝนค่ะ
สรุปแล้วก็คือฝนตกค่ะ ไม่ได้วิวอะไรเลยวันนี้ และตอนนี้อ้อมก็อยู่ที่พักแล้ว คืนนี้อ้อมพักที่ Beyond Sky Beyond Skywalk เสม็ดนางชี <laughs> จำชื่อไม่ได้ ก็อยู่แถวเสม็ดนางชีนะคะ ซึ่งมี Skywalk ตรงนู้นชึบ ก็ถ้าสมมติว่าเราพักที่นี่นะคะ เราสามารถขึ้นสกายวอล์กได้ฟรีตลอดเวลา แต่ถ้า
ไม่ได้พักที่นี่ก็สามารถขึ้นไปสกายวอล์กได้มีค่าเข้าอยู่ข้างล่างแต่ว่าไม่แน่ใจว่าค่าเข้าเท่าไหร่แต่ค่าเข้าอ่ะน่าจะรวมบุฟเฟ่ข้างบนไว้ให้ด้วยเพราะว่าอ้อมขึ้นไปเมื่อกี้บุฟเฟ่อ้อมกินไม่ได้ไม่มีคูปองก็เลยกินอาหารของรีสอร์ทไปเลยที่พักวิวแบบนี้เลย เป็นเต็นท์แบบนี้ปุ๊บเราก็นั่งหรือนอนดูวิวถ้าแบบอยู่กลางวันซึ่งไม่ได้อยู่ก็เห็นวิวตรงนี้เลยนี่ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้เราก็สามารถแบบตื่นขึ้นมาแล้วเห็นได้เลยไม่ต้องแบบเดินทางไปหาที่จุดชมวิวนั่นเองค่ะส่วนวันนี้เดี๋ยวต้องขอตัวไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้นะคะเพราะว่ากิจกรรมวันนี้น่าจะไม่มีอะไรแหละเพลียเดินทางมานานไปค่ะก็เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะคะ
Okay.
ไป ถึงที่ที่เราจะไปสิมิลันกันแล้วค่ะตอนเช้าเขาจะมีอาหารเช้าให้เป็นบุฟเฟ่นะคะก็คือมีอาหารให้3มื้อเลยอ้อมจองมากับ Fantastic สิมิลัน Travel ค่ะก็หาเจอใน Facebook เนาะแล้วก็เขามีบริการให้หลายอย่างแล้วก็อาหาร3มื้อเหมือนจะมีทุกที่มั้งเพราะลองถามเจ้าอื่นแล้วเหมือนกันแต่รู้สึกว่าเขาใส่ใจในความเป็นอาหารฮาลาลเป็นพิเศษก็เลยเลือกที่นี่แล้วกัน อ่ะอิ่มแล้วรีวิวต่อได้พอเช็คอินเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้กระเป๋ามาอย่างนี้นะคะมีของที่เขาแถมให้ไม่ใช่แถมให้ยืมมาสำหรับทริปดำน้ำครั้งนี้ก็จะมีผ้าเช็ดตัวคนละผืนนะมีแว่นดำน้ำให้แล้วก็มีเสื่อเอาไว้ให้นั่งอุปกรณ์ครบแบกไหมไม่ให้พี่มีนแบกตอนนี้ก็รอเวลาที่จะได้ไปนั่งเรือกันนะคะซึ่งเรือที่นี่เขาเป็นเรือสปีดโบ๊ทสำหรับ 45 ที่นั่งกับ 75 ที่นั่งคือเขาบอกไว้ไม่รู้ว่าเราจะได้นั่งเรือไซส์ไหนเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันธรรมดาแล้ว <laughs> ยังไม่เจอคนไทยเลยหรือว่าอาจจะเจอก็ไม่รู้เพราะว่าตอนที่ลงทะเบียนอะเราอะคือคนไทยคนแรกในกรุ๊ปเพราะว่าเขามีถ้าสังเกตจากนี้เขาคือเขามีทั้งหมด7กรุ๊ปใช่ไหมไม่น่าถึง7เขาเปิดถึงแค่กรุ๊ป5มีอยู่5กรุ๊ปก็รอดูว่าจะเจอคนไทยไหม
เกาะแรกที่เราจะไปคือไปที่เกาะแปด ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมง15 นาที
เอาไว้ ให้พวก เผื่อเมารถ ถึงแล้วที่แรกเขามาส่งที่เกาะ8ก่อนนะคะก็คือเกาะสิมิลันนั่นเองซึ่งจุดไฮไลท์ของเขาเห็นข้างหลังนั่นไหมนี่เลยอ่ะไม่เห็นบังลบ นี่เลยเป็นหินเรือใบนะคะก็คือเราต้องเดินขึ้นไปแล้วก็ลงมาใช้เวลาประมาณ15 นาทีไปกลับแต่ถามว่าเราไปไหมไม่ไปเห็นแล้วโอเคปะไปที่อื่นเขาจะจอดให้เราพักอยู่ที่นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะเขาจะเทียบเรือให้เราตรงชายหาดตรงนี้แล้วก็เอาเรือไปจอดตรงนู้น ไปเราเดินพักผ่อนแถวนี้กันก่อนเพราะว่าตรงนี้เขายังไม่ให้เราดำน้ำนะแต่เล่นน้ำได้เล่นไหมยังก่อนใครมาถึงเกาะ8เกาะสิมิลันนะมุมถ่ายรูปมุมข้างหลังนี้ดีมากแล้วคนเยอะไหมคนไม่เยอะเท่าหินเรือใบแน่นอนตอนนี้ก็คือเวลาเหลือเฟือมากทำอะไรดีลืมเสื่อป่ะลืมเสื่อ ไปนั่งรอผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยดูฝนก้อนนั้นสิ เหมือนฝนกำลังจะมาน่ะคืออ้อมมาช่วงเดือนตุลาก็คือเขาเพิ่งเปิดพอดีปกติเขาจะเปิดเกาะวันที่15ตุลาขึ้นไปใช่ไหมแต่ว่าจำมันปิดไม่ได้มันจะเป็นช่วงที่เป็นมรสุมอยู่เพราะอ้อมมาวันที่18ตุลา แล้วคือจริงๆน้ำใสมากแล้วนะแต่คิดว่าถ้าเป็นหน้าที่ไม่มีฝนน่าจะใสกว่านี้ค่อนข้างเยอะในระหว่างรอเวลาฝนตกแล้วยังไม่ทันลงน้ำเลยฝนตก แต่ เขาฝนตกค่ะแต่เขาบอกว่ากำหนดการเหมือนเดิมถอดรองเท้าเดินยังไงก็เปียก ขอบคุณมากค่ะ โอเคขึ้นเลยครับ ขอบคุณค่ะ
ลองไปดูดิ
มาเป็นนักท่องเที่ยว
กระเป๋า
ป่ามาเป็นผู้ประสบภัย
มาดูกระเป๋า
ตอนนี้มีการเปลี่ยนแผนเกิดขึ้นนะคะก็คือเมื่อกี้เราจะไปเกาะ9ใช่ไหมเพราะว่าเป็นจุดแรกที่จะดำน้ำแต่เผอิญว่าคลื่นมาสูงมากเกาะมันเลยปิดนะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเกาะ7เขาบอกว่าเกาะอะไรนะชื่อว่าเกาะบางูบานูบางู นั่นแหละมาอะไรนะบาแล้วบายูนั่นแหละสักชื่อหนึ่งเพื่อเกาะนี้มันจะเห็นเต่าเนาะเมื่อกี้ตอนไกด์แนะนำอยู่อ่ะคือเต่ามาพอดีแต่เรายังไม่ได้ลงไงตอนนี้เรากำลังจะลงไม่รู้จะเจอเต่าไหมไปดูเต่ากัน ไปคิวกิน <laughs> กลับมาถึงที่พักแล้วค่ะก็คือด้วยอะไรหลายๆอย่างจากที่ตอนแรกเขาบอกว่าเปลี่ยนแผนใช่ไหมว่าไปเกาะ7ก่อนสรุปว่าคือข้ามไปเลยข้ามเกาะ9ไปเลยเพราะว่าเขาปิดไปเลยไปไม่ได้เหมือนแบบเขาก็ไม่ได้ย้อนให้เพราะว่าระยะเวลาในการดำน้ำมันไม่พอนั่นเองเขาก็เลยให้เราดำน้ำที่เกาะ7แต่โชคดีมากที่เกาะ7นะเจอเต่าตะหนุด้วย ซึ่งเขาบอกว่าไม่ได้เจอทุกวันนะแต่วันนี้เจอก็คือโชคดีมากเจอ1ตัวถ้วน <laughs> แล้วพอดำน้ำเกาะ7เสร็จใช่ไหมเขาก็เลยพาไปต่อเกาะ4ก็คือเกาะเมี่ยงเกาะเมี่ยงเนี่ยเขาจะให้เราดำน้ำอยู่ฝั่งหนึ่งดำน้ำสักพักก็จะเจอปลานิโมอะไรต่างๆด้วยความที่ฝนเพิ่งตกใหม่ๆและตอนดำน้ำฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่มันก็เลยน้ำไม่ได้ใส มากขนาดนั้น ดูก็ยังไม่ได้เพลินเท่าไหร่แต่ว่าปลาเยอะเหมือนกัน พอดำน้ำเสร็จเนี่ยเขาก็จะอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นเกาะสี่เหมือนเดิมนะ ให้ไปกินข้าวที่อุทยานตรงนั้น ก็คือเหมือนแบบทัวร์ทุกทัวร์จะไปกินข้าวกลางวันตรงนั้นนั่นเอง เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ให้เรารอที่นั่นเลยก็คืออยู่ตรงนั้นยาวๆแล้วก็รอนั่งเรือกลับเข้าท่าเรือนั่นเองค่ะ ซึ่งจากที่ดูแล้วเขาแนะนำว่าให้เรามาเที่ยวในช่วงปลายมกราจนถึงเมษา มันจะทำให้เจอฝนน้อยมากๆ มีโอกาสแบบได้ทัวร์ทุกเกาะนั่นเอง ก็คือในเกาะสิมิลันมันมีทั้งหมด 9 เกาะใช่ไหม แต่เราจะเข้าไปแวะเวียนได้แค่ 6 เกาะ อีก 3 เกาะเขาจะไม่ให้เราเข้า เพราะว่ามันเป็นแหล่งอนุบาลเต่า แล้วก็เป็นอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะได้วนเที่ยวเกือบทุกเกาะถ้าฝนไม่ตก แต่ฝนตกไง ก็เลยได้แค่นั้น จริงๆอ่ะเกาะเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ 15 ตุลาถึง 15 พฤษภาของทุกปี ถ้าใครแบบอยากวางแผนที่ไปในช่วงอื่นๆ แล้วลุ้นเอาเนี่ยก็ลองวางแผนกันได้ว่าอยากจะมาช่วงไหน ซึ่งทัวร์ของที่อ้อมซื้อไว้ อ้อมรู้สึกว่าดูแลดีมาก และอาหารฟรีทุกมื้อ ก็คือเหมือนแบบว่ามื้อเย็นเขาบอกว่าเป็นอาหารว่างใช่ปะเขาก็จะมีผัดซีอิ๊วเผื่อไว้ให้ด้วย แล้วก็จะมีขนมให้ด้วย แต่ขนมเราไปไม่ทัน กินได้แค่ผัดซีอิ๊วแต่ไม่เป็นไรก็คือกินข้าวอิ่มสบายใจ ไม่ได้ติดขนมหวานมากขนาดนั้นอยู่แล้วสำหรับวันนี้ก็น่าจะต้องพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนบ้านหินร่องนะคะ หรือว่าเรียกท่าเรือบ้านหินร่องก็ได้ ก็ตอนแรกคิดว่าจะมีอะไรวิถีชุมชน เหมือนตอนนี้ไม่มีอะไรแหละก็จะเป็นบ้านคนปกติ โอเคหลบรถแป๊บนึง เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นร่องเรือลำนี้แทน ไปค่ะ อ๋อ คือจริงๆอ่ะชุมชนเขาอยู่ตรงนี้ อยู่บริเวณนี้ แต่ว่ามันเข้าไปไม่ได้ไง เขาบอกว่าน้ำมันท่วมเข้ายาก เขาก็เลยแบบว่าอยู่ข้างนอกนี่แหละ ตรงนี้ก็เป็น ถ้ำลอดนะคะ เป็นจุดแรกที่เขาพาเรามานะ เราสามารถลงเรือคายักหรือแคนูนั่นแหละได้ ก็คือจะมีคนพายให้ 300 แต่ถ้าไม่พายเขาก็พามาได้เหมือนกันอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> เราก็เลือกที่จะไม่นั่งค่ะ เราให้เขาวนเอาเลย ง่ายดีขี้เกียจลงนี่อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งอ๋อก็คือลอดมาเท่านี้
เข้าไปด้านในก็จะเป็นถ้ำอยู่แบบตรงกลางแบบนี้ครับ
อ๋อมีข้างในอีกเหรอ
ใช่ครับเขาพายเรือเข้าไปทางนี้แล้วไป
อ๋อแต่ว่าต้องพายเรือเข้าไปเท่านั้นใช่ไหม โอเคมันจะมีจุดตรงนู้นที่มันจะเข้าไปได้อีกนะแต่ว่าต้องพายเรือเข้าไปมันถึงจะเข้าไปได้ถึงแล้วค่ะที่ที่2คือเกาะปันหยีนะคะเป็นชุมชนที่อยู่ท่ามกลางทะเลประมาณนั้นแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะนับถือศาสนาอิสลามนั่นเองแล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญที่เขาบอกเลยว่าเป็นจุดไฮไลท์ของที่เกาะปันหยีเลยคือสนามบอลลอยน้ำตรงนี้พอดี ที่คนเยอะๆนี่ไม่ใช่เลยนะคะ เขาถ่ายรูปค่ะ ไม่ใช่คนเล่นบอล คือจริงๆอะเคยมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะ แต่ว่าจำไม่ค่อยได้ จำได้ไม่ค่อยเยอะตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นโรงเรียนของเกาะปันหยีนะคะ คือวันนี้เป็นวันเสาร์แล้วก็ปิดเทอมไปแหละ ก็คือไม่มีเด็กเลย จุดตรงนี้เป็นจุดเช็คอินโรงเรียนเกาะปันหยีอีกที่หนึ่งถ้าใครอยากมาถ่ายรูปชอบถ่ายรูปแบบกับผนังตกแต่งอันนี้ก็มาเช็คอินตรงนี้ก็ได้นะคะ บอกว่าดูวิวจากฝั่งเกาะปันหยีก็วิวดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าฝนไม่ตกรู้สึกว่าหลังจากรอฝนที่ที่พักแล้ว น่าจะมาเจอฝนที่นี่อีก ดูฝนฝั่งโน้น โอ้โห อย่ามาถึงฝั่งนี้เลย ขอให้เป็นการท่องเที่ยวที่ราบรื่นนะคะ ฝนตกแล้ว จะไปยังไง ฝนตก เราต้องเลาะหลังคาไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะโดนฝนน้อยที่สุด แต่ก็จะโดนอยู่ดี เสียงซาวใน TikTok มาแบบ ถึงจุดหมายต่อไปแล้วค่ะ ก็เป็นเกาะเจมบอนที่เคยมาแล้ว แต่เราแค่ไม่เคยมาด้วยกันเฉยๆ แล้วก็เลยเหมือนเป็นที่ใหม่ๆอะเนาะ ก็จะมีอะไรบ้างนะ เขาตะปูกับเขาพิงกัน มี2ที่เนาะ แล้วก็เขาจะเอาเรามาส่งฝั่งข้างหลังนี้และเราต้องเดิน
Okay.
นี่เลยขึ้นไปเพื่อจะไปดูไฮไลท์ แล้วก็เสียค่าเข้าอีกคนละ60 บาท ถ้าเด็กก็30 บาทค่ะ ไปเดินก่อนจำได้ว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาจะจอดเรือให้เราตรงหาดนี้เลยนะ แต่ว่านี่เลยเขาจะจอดให้เราตรงนี้เลยอะแต่ตอนนี้คือเขากั้นแล้วอะแล้วก็เขาจะจอดให้อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ให้เดินข้ามมาแทน นี่ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นเขาพิงกันนะคะ ถัดจากเขาตะปูเลยคือเขาอยู่ด้วยกันลงจุดชมวิวจุดเดียวกันได้เลย ไม่รู้ว่าจะได้ยินไหม แต่ว่าเราตัดสินใจว่าจะวกกลับไปที่ใกล้ๆท่าเรือว่าเหลือที่เที่ยวอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าวนไปแล้วเราจะลงได้ไหมฝนตกแล้วไปไหนไม่ได้ฝนตกแบบมันคือพายุที่มองไม่เห็นเขาที่ไหนเลย
Okay.
โอ้โห กลับมาที่รถแล้วค่ะ สรุปเลยก็คือไม่ได้เที่ยวที่ไหนต่อ ซึ่งที่ที่ลงไปอ่ะ4ที่แรกใช่ไหม มันจะเป็นถ้ำลอด เกาะปันหยี เตียมบอล ซึ่งถ้าเราไปที่แค่นั้นอ่ะ มันจะเขาคิดเราที่ 2,500 แต่ว่าถ้าเราไปที่อื่นที่นับรวมกันประมาณ 10 ที่อ่ะเขาจะคิดอยู่ 4,000 บาท ไม่รู้ว่าโดนหลอกไหมนะ เพราะว่าเขามาดักรอตั้งแต่ต้นทางเลย ซึ่งจริงๆอ่ะข้างในหมู่บ้านก็เห็นมีนักท่องเที่ยวอ่ะขึ้นลงอยู่ตรงนั้นอยู่ แล้วที่ไปอ่ะมันก็จะเป็นพวกถ้ำที่ดูหินงอกหินย้อยใช่ไหม ซึ่งไม่ได้อินเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ขึ้น เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกใหม่ๆ มันก็เลยแบบเขาบอกว่ามันจะลื่นก็เลยไม่กล้าที่จะไป แล้วก็มันจะมีเกาะห้องกับเกาะพนักปะมันจะมีเกาะห้องกับเกาะพนักนี่แหละที่พาไปอยู่แต่ว่า ฝนมันตก และแบบมันเป็นฝนพายุไง ก็เลยแค่ขับเรือผ่าน แล้วก็ไม่ได้แบบแวะชมอะไรมากมาย ซึ่งตรงเกาะห้องอ่ะ มันต้องนั่งเรือแคนูเข้าไป ก็ไม่ได้นั่งอีก ที่สุดท้ายที่เขาจะพาไปก็จะมีสุสานหอยกับทะเลแหวก ซึ่งสุสานหอยอ่ะเขาน่าจะบอกเราแต่แรกนะว่ามันเข้าไม่ได้เพราะว่าน้ำมันจะลด ก็ไม่ได้บอกว่าน้ำมันลด ซึ่งจริงๆตอนขาไปอ่ะน้ำมันขึ้นอยู่แหละแต่พอขากลับมาน้ำมันลดแล้วมันก็ไปไม่ได้ทำไมเขาไม่พาเราไปก่อนวะตอนที่น้ำมันขึ้นอ่ะเนาะไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วไอ้ทะเลแหวกเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเหมือนกันว่าตอนนี้น้ำมันเยอะมันไม่เจอทะเลแหวกก็คือขายทัวร์ในแบบที่แบบฉบับหมดเลยก็ได้ค่ะหรือจะไปแค่สี่ที่ก็ได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขาแนะนำดีกว่านี้เราก็จะได้แบบคิดได้ว่าเราควรจะไปที่ไหนบ้างเพราะว่าถ้าสมมติว่าไปไม่ครบอย่างเงี้ยมันก็จะราคามันจะคนละแบบเสียดายและที่สำคัญอย่ามาหน้าฝนอย่ามาหน้าฝนโดนคนนี้ด่าไปแล้วด่าบน
ต้องมาทัวร์ ไม่ด่าแค่บ่นเฉยๆ
นั่นแหละ
ตัดออกด้วย
ไม่จะเอาลงเพราะมันมีคนบ่น <laughs> นั่นแหละทุกคนถ้ามาก็คือมาที่ช่วงมันไม่ใช่หน้าฝนมันน่าจะดีกว่านี้บังเอิญว่ามันเจอพายุมันก็เลยจะลำบากหน่อยแล้วทะเลมันก็จะแบบ มันไม่ได้ใสเท่าที่ควรอ่ะ ถ้าแนะนำมาก็ช่วงปลายมกราจนถึงเมษาอย่างที่ไกด์เกาะสิมิลันแนะนำแบบนั้นนั่นเองสำหรับวันนี้ทริป3วัน2คืนของพังงาที่เจอแต่ฝนก็ขอจบเพียงแค่นี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันทริปหน้าบ๊ายบาย